สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูตุ่มในชั่วโมงคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ ทบทวนความรู้เดิมที่นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วค่ะ รูปเรขาคณิต2มิติก็คือรูปปิดที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกัน รูปปิดก็คือรูปที่เส้นขอบของรูปติดกัน คือลากจากจุดเริ่มต้นแล้ววกกลับมาที่เดิมค่ะ ส่วนรูปเปิดก็คือรูปที่มีเส้นขอบของรูปไม่ต่อกันค่ะ ตัวอย่างรูปหลายเหลี่ยมเช่น รูปที่มีด้าน3ด้านมีมุม3มุม คือรูปสามเหลี่ยม รูปที่มีด้าน4ด้าน มีมุม4มุม คือรูปสี่เหลี่ยม รูปที่มีด้าน5ด้าน มีมุม5มุม คือรูปห้าเหลี่ยม รูปที่มีด้าน6ด้าน มีมุม6มุม คือรูปหกเหลี่ยม รูปที่มีด้าน7ด้าน มีมุม7มุม คือรูปเจ็ดเหลี่ยม รูปที่มีด้าน8ด้าน มีมุม8มุม คือรูปแปดเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมเราจะเรียกชื่อตามจำนวนด้านและตามจำนวนมุมค่ะ รูปที่ไม่มีด้านไม่มีมุมที่นักเรียนรู้จักคือ รูปวงกลมกับรูปวงรีค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมค่ะกำหนดกระดาษรูปเรขาคณิตมาให้ ให้นักเรียนหาวิธีการพับ จะพับอย่างไรก็ได้ ที่เมื่อพับแล้วจะทำให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี นอกจากรอยพับ นักเรียนจะต้องสังเกตลวดลายทั้งสองข้างของรอยพับต้องเหมือนกันด้วยค่ะกำหนดรูปภาพมาให้5รูป รูปที่1รูปหัวใจ รูปที่2รูปตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว F รูปที่3รูปสี่เหลี่ยม รูปที่4รูปเสื้อ รูปที่5รูปสามเหลี่ยม รูปที่1รูปหัวใจนักเรียนคิดว่าจะพับอย่างไรเมื่อพับแล้วรอยพับทับกันสนิทพอดี เราจะพับตามแนวตั้งค่ะ เมื่อพับแล้วจะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี เราจะเรียกรูปนี้ว่ารูปที่มีแกนสมมาตร ส่วนรอยพับจะเรียกว่าแกนสมมาตรค่ะ รูปที่2รูปตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว F นักเรียนคิดว่าจะพับอย่างไรเมื่อพับแล้วรอยพับทับกันสนิทพอดีค่ะ หลายคนตอบว่าไม่ได้ค่ะ จะพับแบบไหนแนวไหน สองข้างของรอยพับก็ทับกันไม่สนิท รูปนี้ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ รูปที่3เป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนคิดว่าจะพับอย่างไรเมื่อพับแล้วรอยพับทับกันสนิทพอดี บางคนจะบอกว่าพับตามแนวตั้งค่ะ จะเห็นว่าเมื่อพับตามแนวตั้งแล้วสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี บางคนจะบอกว่าหนูพับตามแนวนอนค่ะ นักเรียนลองพับตามแนวนอนค่ะ เมื่อพับแล้วสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี นักเรียนอาจจะลองพับแบบอื่นก็ได้ค่ะ เช่น พับตามแนวเส้นทแยงมุมจะเห็นว่ารอยพับทับกันไม่สนิท แสดงว่ารอยพับนี้ไม่เป็นแกนสมมาตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรและมีแกนสมมาตร2แกนค่ะ รูปที่ 4 เป็นรูปเสื้อค่ะ เมื่อพับตามแนวตั้งจะเห็นรอยพับทับกันสนิทพอดี แต่ลวดลายบนเสื้อทั้งสองข้างไม่เหมือนกันค่ะ ข้างขวาเป็นรูปดาวดวงใหญ่ ข้างซ้ายเป็นรูปดาวดวงเล็ก รูปนี้เป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ รูปที่ 5 เป็นรูปสามเหลี่ยม นักเรียนคิดว่าจะพับอย่างไรเมื่อพับแล้วรอยพับทับกันสนิทพอดีค่ะ นักเรียนคิดว่าพับได้หรือไม่คะ นักเรียนหลายคนตอบว่าไม่ได้ค่ะ จะพับแบบไหนสองข้างของรอยพับก็ทับกันไม่สนิทค่ะ แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า 96 ค่ะ นักเรียนเอานิ้วชี้ชี้ตามไปด้วยค่ะ รูปเรขาคณิต รูปที่มีแกนสมมาตร คำสั่งค่ะ ถ้าพับตามรอยเส้นประในรูป รอยพับเป็นแกนสมมาตรหรือไม่ เติมคำว่าเป็นหรือไม่เป็น ข้อ 1 ค่ะ กำหนดรูปหกเหลี่ยม พับรูปตามรอยเส้นประ จะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี รอยพับเป็นแกนสมมาตร นักเรียนเขียนคำว่าเป็นในช่องว่างค่ะ ข้อ 2 ค่ะ กำหนดรูป 11 เหลี่ยม พับรูปตามรอยเส้นประ จะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันไม่สนิท แสดงว่ารอยพับไม่เป็นแกนสมมาตร นักเรียนเขียนคำว่าไม่เป็นในช่องว่างค่ะ ข้อ 3 ค่ะ กำหนดเป็นรูปคล้ายใบโพธิ์พับตามรอยเส้นประ จะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี รอยพับเป็นแกนสมมาตร นักเรียนเขียนเป็นในช่องว่างค่ะ ข้อ 4 ค่ะ กำหนดเป็นรูปสี่เหลี่ยม พับรูปตามรอยเส้นประ จะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันไม่สนิท แสดงว่า รอยพับไม่เป็นแกนสมมาตรค่ะ นักเรียนเขียนไม่เป็นในช่องว่างค่ะ ข้อ 5 ค่ะ กำหนดเป็นรูปโทรศัพท์มือถือ พับรูปตามรอยเส้นประ จะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี ลวดลายทั้งสองข้างของรอยพับเหมือนกันค่ะ แสดงว่า รอยพับเป็นแกนสมมาตร นักเรียนเขียนเป็นในช่องว่างค่ะ ข้อ 6 ค่ะ เป็นรูปโทรทัศน์ พับรูปตามรอยเส้นประ จะเห็นว่าสองข้างของรอยพับทับกันไม่สนิท เสาอากาศไม่เท่ากัน ลวดลายทั้งสองข้างไม่เหมือนกันค่ะ แสดงว่ารอยพับไม่เป็นแกนสมมาตรค่ะ นักเรียนเขียนไม่เป็นในช่องว่างค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 97 ค่ะ คำสั่ง เขียนเครื่องหมายกากบาทในช่องว่าง ใต้รูปที่ไม่มีแกนสมมาตร และเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่าง ใต้รูปที่มีแกนสมมาตร พร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตร 1 แกน ข้อ 1 กำหนดเป็นรูป 14 เหลี่ยม นักเรียนคิดว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหรือไม่ หลายคนตอบว่ามีค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างใต้รูป 14 เหลี่ยมค่ะ คำสั่งให้เขียนแกนสมมาตร 1 แกน นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นจากมุมด้านหนึ่งไปมุมตรงข้ามค่ะ ให้ส่วนแบ่งเท่ากันทั้งสองด้าน ข้อนี้มีแกนสมมาตร 7 แกน นักเรียนลาก 1 แกน แกนไหนก็ได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ กำหนดรูปวงกลมไม่เต็มวงสีม่วงเป็นรูปปิด นักเรียนคิดว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหรือไม่ หลายคนตอบว่ามีค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างใต้รูปค่ะ ลากเส้นแกนสมมาตรกะระยะดีๆค่ะ ให้ส่วนโค้งทั้งสองข้างเท่ากัน ลากเส้นแกนสมมาตรตามรูปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ กำหนดรูปเหมือนโลโก้รถยี่ห้อหนึ่ง เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างค่ะ ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นแกนสมมาตร จากจุดตัดบนเส้นโค้งไปยังเส้นโค้งตรงข้ามค่ะ ข้อนี้มีแกนสมมาตร 3 แกน นักเรียนลากแกนสมมาตร 1 แกน แกนไหนก็ได้ค่ะ ข้อ 4 ถึงข้อ 9 นักเรียนทำเองค่ะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาค่ะ สวัสดีค่ะ